ดรเอพูดถึงสติเนี่ยตอนนี้หลายอาคารนะโดยเฉพาะในช่วงหลังเนี่ย
อืม
คนตื่นตระหนกบอกว่าสั่นไหวก็วิ่งลงอาคารวันนี้หลายจุดเลยนะที่ต้องวิ่งลงลงจากอาคาร บอกว่าได้ยินเสียงลั่นมั่งอันนี้เบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องสติหรือว่าถ้าลั่นเนี่ยมันต้องลั่นยังไงถึงจะน่ากลัว
อืม คือ ไม่โทษคนที่เขาต้อง รีบหนีนะ เพราะว่า มันไม่รู้จริงๆคือ โดยปกตินะครับการลั่นของโครงสร้างเนี่ยถือว่ามันวิบัติปั้ง แสดงว่าเหล็กมันขาดใช่ไหมเวลาเห็นไหมเวลาเราเหล็กมาทดสอบห้องปฏิบัติการเนี่ย เวลามันดึงยืดยืดยืดปึ้ง เพราะงั้นเสียงมัน มาจากเหล็กขาดไหม หรือคอนกรีตเนี่ยเวลามันเคลื่อนตัวมันถูกบีบอัดนะปั้ง ดังนั้นเนี่ยเสียงลั่นเนี่ยถ้าเกิดเป็นเสียงลั่นแบบนี้มันอันตรายมาก
ฮะ
แต่ผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่าวันนี้ข้อมูลที่เรามีอยู่สามคนเนี่ยไม่รู้มันลั่นที่ตรงไหนเป็นอย่างไรแต่พอมีเสียงลั่นแล้วก็ ถ้าเกิดท่านอยู่ใกล้ประตูการที่หนีเนี่ย มันก็ไม่ได้ผิดอะไร นะครับเป็นผมอยู่ใกล้ผมก็ต้องไปอ่ะแต่ขอให้ท่านไปอย่างมีสติ นะครับแล้วก็ ช่วยเหลือคนอื่นด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ที่ต้องระวังไม่ชั่นฉันวิ่งแล้วท่านสะดุดหกล้มมันมีหลายกรณีซึ่งวันนี้ก็อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ท่านต้องระวัง ให้ดีด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะทำอะไร
อ่ะอันนี้ลั่นและรอยร้าวล่ะเอาดูแบบพื้นฐานแล้วน่ากลัวไม่น่ากลัวอันตรายไม่อันตรายอาจารย์นะ
อืม ครับรอยร้าว นะครับ เราดูตรงนี้ รอยร้าวที่น่ากลัวที่สุดก็อยู่ที่โครงสร้างรับน้ำหนักหลักก็คือเสา
อือฮึ
เสาเนี่ยนะครับ เสาแล้วก็คานเสาเนี่ยเป็นแบบนี้แนวตั้งนะครับแล้วก็คานเนี่ย ตรงนี้คือ โครงสร้างรับน้ำหนักหลักถ้าเกิดตรงนี้มีรอยแตกมีรอยร้าวเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ท่านต้องระมัดระวัง แต่ถ้าเกิดเป็นโครงสร้างผนังที่อยู่ระหว่างเสาคานเนี่ยนะครับมันไม่ใช่โครงสร้างรับน้ำหนักหลัก
อ๋อ
นะครับถ้าเกิดมีรอยแตกรอยร้าวท่านถ่ายรูป แล้วติดตามดู นะครับ ติดตามดูเนี่ยนะครับอันนี้อันนี้เสามันเอ็นมาอาจจะเอ็นโดยการการออกแบบนะครับอย่าเพิ่งตกใจเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นฝ้าเป็นผนังซึ่งเป็นโครงสร้างบาง
ออกแบบ
ไม่ใช่เป็นโครงสร้างน้ำหนักหลัก ดังนั้นการบิดตัวเนี่ยมันก่อให้เกิดรอยร้าวรอยแตกได้ นะครับท่านอย่าไปพึ่งตื่นตกใจจนเกินไปเนี่ยครับพอมันมีการบิดปั๊บ กระเบื้องเนี่ยก็ล่อนมา ท่านถ่ายรูปไว้ และท่านเอา เอาดินสอแล้วก็สกอตเทปมาแปะแล้วก็ขีดดูว่า มันอยู่เท่านี้
แล้วถ้ามันรันต่อล่ะ
ด้านแต่สิถ้าเกิดว่ามันขยายตัวต่อ
อ๋อ
นะครับท่านไปดูที่คานที่เสาเหมือนเดิม
เออ
ถ้าเกิดคานกับเสาก็ยังแน่นหนาอยู่โอเคนะครับแสดงว่าถ้าเกิดมันต่อไปเรื่อยๆท่านอาจจะต้องทุบ ทุบเฉพาะผนังนั้นทำใหม่สบายใจแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่พัฒนาต่อไม่ได้แยกต่อโอเค ฉาบปูนทาสีประหยัดกว่า
ครับ
นะครับอันนี้คือเท่านี้เบื้องต้นนะครับ
ฮะ ฮะ